ชีวิตการทำงาน
เออชีวิตการทำงานนี่
แรงงานไทยในเกาหลี ก็บอกเข้าไป
เจ้าผู้บ่าวไอ้ครับ
สวัสดีครับ มาเลยครับมา สนใจทำงานทำการ เงินเดือน4-5 หมื่นเหรอพี่น้องบ่หลายดอกแต่ยังไทยก็อยู่ไทยอยู่
เออ อืม
บ่ได้ลำบากดอกครับผมอยู่นี่ก็
สวัสดีครับ พบกับบ่าวนุ เล่นกินเที่ยวครับมื้อนี้ครับ ยายปุ๋ยแล้วครับ ที่ปลูกแล้วครับบัดนี้ ลงมือปลูกแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวนุจะให้เบิ่งครับ นี่ครับ ยายปุ๋ยแล้วครับยาย อันนี้ ผสมมาหันครับ บ่ได้อันท้ายให้เบิ่งครับเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวนุสิลง การผสมดินพวกนี้ครับ มันเป็นดินมีหลายอย่างครับ ขี้งัว ขี้บักพร้าวโอ้ดีครับ อยู่ในช่างโกครับในโกดังเพิ่งผสมออกมาแล้วก็มายายครับ ยายเตรียมลง ปลูกต้นไม้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวนุสิถ่ายลงเรื่อยๆจนว่าเฮานี่เสร็จ นะครับยายไว้ตามหนทางครับ นี่แหละครับปลูกพวกพันธุ์ไม้ นี่แหละครับลงดินมาเลยนี่อยู่ในกระถางนี่ ครับ นี่ปุ๋ย ขี้บักพร้าวผสม นี่ครับ ไอ้ ดินที่ บดผสมมาครับนี่ นี่ครับเป็น ขี้บักพร้าวกับ ขี้งัวอหย่างนี้แหละครับขี้ไก่อหย่างเงี้ยเอามาบดผสมกันครับ เนี่ยถุงเหลืองๆนี่แม่นครับ ที่ผสมกันครับ อย่างดีเลยครับ ปลูกได้แล้วครับได้เครื่องเห่าแล้วมื้อนี้ นี่ปลูก แล้วหดน้ำเลยครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นป่านะครับเป็นป่าเลย นะครับ ต้นหยังมันนี่ มันต้นยางบ้านเรา นี่ครับนี่ต้นบักส้มโอ ต้นบักส้มโอนะครับ ปลูกเรียบร้อยครับ รดน้ำอย่างดี นี่ครับอันนี้ต้นกาแฟครับนี่ ต้นกาแฟนะครับนี่ครับ ต้นกาแฟเฮา ต้นกาแฟ มื้อนี้ก็วันที่28เนาะครับเนาะ28มีนาบ่ ครับ อันนี้ สวยครับ นี่ถ้าแกเป็นคนปลูกเองนี่ มาแต่งเองเพิ่น มันกระถางหนึ่งนี่มัน เป็นสองต้นนะครับเพิ่นมาแยกออกครับนี่ เพิ่นมาแยกออก ปลูกใส่ปุ๋ยไว้ให้ตารางมันเลยครับ ครับสวยงามครับต้นอันนี้ งามครับ นี่ครับแตกหน่อแบบดีเลยล่ะอันมันใหญ่ขึ้นหน้านี่งามสวยครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับอันนี้ต้นผักเมกบ้านเฮาครับนี่ เนี่ยครับ เนี่ยต้นผักเมกบ้านเฮาครับเนี่ย ปลูก อันนี้ต้นอิหยังนี่ของอยู่ไสบ่นี่ครับที่เกาหลีนี่หอมๆครับต้นนี้ หอมคือจังอันยาสีฟันนี่ครับ เขาได้ปลูกครับอยู่ในกระถางอยู่ นี่ก็ต้นกล้วยบ้านเฮาครับ มีคาหลายบ้านเขาครับ นี่ ปลูกเรียบร้อยใส่ปุ๋ยครับ เดี๋ยวรอช่วงนี้รอทีมงานครับทีมงานกินข้าวอยู่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งวิธีปลูกครับ ว่าเขาปลูกจังใดดินใส่จังใดครับ เดี๋ยว ผมสิ เบิ่งพาไปเบิ่งวิธีปลูกครับ เรียบร้อยครับ งามครับ
ไปป้าเปิด ไปน้ำกี่ตมเลย
บ่ทันได้ปลูกใช่ครับรอเฒ่าแก่ครับบัดนี้ นี่แหละการทำงานแต่ละมื้อครับ ถ่าครับนั่งถ่านั่งเล่นอย่างเดียวครับบัดนี้
ชีวิตการทำงาน
ชีวิตการทำงานนี่
แรงงานไทยในเกาหลี จะบอกเข้าไป
เจ้าผู้บ่าวไอ้ครับ
สวัสดีครับ มาได้ครับมา สนใจทำงานทำการ
<laughs>
เงินเดือนที่หามเงินเหรอพี่น้องบ่หลายดอกแต่ยังใครก็อยู่ไทยอยู่
เออ
บ่ได้ลำบากดอกครับผมอยู่นี่ก็ คือซุปลูกสวยก็บ่ต้องเมืองนะบ่ยังไง เมืองแต่ซุ่มที่ ต้องการอยากจะหารายได้ให้ครอบครัว เพื่อที่จะให้ครอบครัวนะครับรอดปากรอดจาก เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ได้เนาะ จะเป็นผีจะเป็นวี่นะครับก็มีสิทธิ์คือกันล่ะ เฮาเฮ็ด
ผีก็ดีอย่างหนึ่งวี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับมันดีคนละอย่าง
ตัว สิทธิพิเศษก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับการเป็นอยู่กับบ่ต่างกันดอกดีคือกัน ได้เงินคือกันพี่น้องอย่าเพิ่งมาได้ลูกค้าก็ได้ มาท่านแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ผู้สาวมาได้อยู่
ทางหกๆ นี่มักย่างสิเด้อเนาะผู้สาวนี่
เนี่ย อัปเดต อัปเดตนะครับ ติดตามน้องนุนี่นะครับผม
นี่แหละครับ ระหว่างรอเฒ่าแก่ก็ยืนเบิ่งผู้สาวอยู่จั่งซี้แหละครับ
ก็ไอเดียการปลูกนะครับ เฒ่าแก่เป็นคนแนะนำ เฮาก็เป็นคนลงแฮงเท่านั้นล่ะ แรงงานไทยเฮา ถามว่าหนักบ่นะครับผม ลุงเกษตรว่าบ่หนักดอก
ก็หนักเป็นมื้อครับ
หนักเป็นมื้อเป็นบาง
หาลางมื้อก็สบาย
ทางไง
พุ่นน่ะ หนุ่มเล็กเฮา มีเวียกครับ ญาติลูกชิ้นเมียกินบางเที่ยงหั่น <laughs>
ให้พี่น้องมึงชมต้นไม้นำ เนี่ย ต้นนี้
นี่ต้นหนึ่งต้นหยัง
อันนี้ก็ต้นกาแฟ ต้นหยังเห็นบ่ เห็นบ่ ก็เดี๋ยวก็ตกแต่งกัน อันนี้เป็นคือเป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจเนาะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าก็เจ้าหลังจากเบิ่งต้นไม้นะครับ เลือกซื้อเลือกหาต้นไม้เสร็จแล้ว ก็จะพากันมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ไว้ถ่ายรูปนะครับ ไว้เซลฟี่ เนี่ย จะมีอาจจะจันหรือว่าแท่นบ่ เขาเอิ้นว่าหยัง ระเบียงบ่ ระเบียงนั่ง
สแตนครับ สแตน
สแตน มีอยู่ทั้งหมดสามชั้น ไว้นั่งเบิ่ง แล้วก็จะมีสะพานโค้งให้ผู้สาวผู้บ่าวได้มานั่งจิบกาแฟ จับมือกันคุยกันว่ากันไปเนาะพี่น้อง นี่ก็เบิ่งลักษณะเอา ให้ชมบรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ฝีมือนะครับ ไอเดียแรงงานไทยในเกาหลี ก็จะประมาณนี้นะครับ พากันย่างอ่อนหัวอยู่นี่ละ
เหลือย่างนี่ครับ นี่ละการทำงานแต่ละมื้อครับ เอ้ย เนี่ย
งานสบายสบาย รายได้ดีพี่น้องเอ้ย อยู่เป็นนะครับ อยู่ก็ต้องอยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็น อยู่ขยันให้ถูกที่นะครับ ก็รวย ถ้าขยันบ่ถูกที่นะครับ บ่รวยพี่น้อง แต่ถ้าเฮาขยันนะครับ บ่เลือกงาน บ่ยากจน ขยันถูกที่ก็มีเงินมีทอง
นี่แหละครับ มีแต่ฝีมือ ผู้เว้าอยู่นี่ละ สองสามคนนี่ นี่แม่นเบิดครับ สแตนนี่
นี่แหละ เนี่ยแรงงานเฮา แรงงานไทยเฮานะครับผม เป็นคนออกแบบซอยเถ้าแก่นะครับ แนวใดถูก แนวใดเหมาะ หม่องใดก็ชี้นะ ชี้แนะเถ้าแก่นะครับ เถ้าแก่ลำพังเพิ่นคนเดียวมันก็เฮ็ดบ่ได้ งานบ่ขึ้นมาขนาดนี้หรอก ต้องมีแรงงานไทยเฮานะครับ ใส่ความคิด ใส่แรงเฮ็ดไปนำ มันถึงได้มาจุดนี้ได้ ถือว่าคนไทยเฮาก็เยี่ยมยอดคือกัน เก่งแฮงนะครับ แรงงานไทยเฮา ไปอยู่ไสนะครับ บ่ตายดอกคนไทยเฮาครับ ขยันแฮง ไม่เลือกงานไม่ยากจนพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากมีอยากเงินมีทองก็ต้องดิ้นรนหากันไปเนาะ เนี่ย ไอ้นูนี่ ให้ชมบรรยากาศเอา เนี่ย บางทีนั่งพักผ่อนหย่อนใจก็จะมีประมาณนี้
ไปแล้ว อันนี้เข้าไปต่อ
ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นนิยมแฮงนะครับผม
เขาเอิ้นต้นหยังฮึนี่
ราคาก็ดีเนาะ
เขาเอิ้นต้นอิหยังอะ
เออ กล้วยพัด กล้วยพัด
กล้วยพัด
เออ กล้วยพัด
เออ ต้นกล้วยพัด
เดี๋ยว
ภาษาเกาหลีเขาเอิ้นว่าหยังก็
ภาษาเกาหลีเขาบ่ได้เน้น เขาต้องเอาแบบ เอาชื่อทางบ้านเฮา กล้วยพัดบ่ กล้วยพัด Bird of Paradise Giant เนี่ย
ใจแอน ใจแอน
เออ
เออ ว่าง่ายคือใจแอน
เนี่ยต้นนี้นะครับ สวย กล้วยพัดเนี่ย ว่าง่ายกับกล้วยพัดเนี่ย แต่เอาภาษามาตรฐานสากลเลยก็ Bird of Paradise Giant แนะนำพี่น้องนะครับ ปลูกนำบ้านนำซองนี่สวยงามนะครับ เป็นไม้ที่สวยงาม โดดเด่น แฮงเลี้ยงแฮงใหญ่ แฮงเลี้ยงแฮงงาม ปลูกนำโรงแรม ปลูกนำหน้าบ้าน นำร้านอาหารนี่ โอ้ งามแฮง ยังพี่ พี่ไงก็มาแล้วบ้านนี้
มาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวจะเบิ่งการปลูกครับ ครับ ครับ ปลูกแล้วครับ ปลูกแล้ว กำลังขุดหลุมปลูกบัดนี้ อันนี้เสริม เสริม เสริม ปลูกได้หลายแล้วพุ่นครับ
ตัวพี่น้องเอ้ย แผลตาย
อยากเอาบักจกบ้านเฮามาเสริมเด้ อันนี้ทั่วขุดเนาะ เออ ช่างเล็กครับ ช่างเล็กจัดให้ คนก็หลายหลาย วันอาทิตย์ลูกค้าบ่เต็ม ว่าแม่นไปห้างพุ่นนะ นี่ครับ นี่ก็ปลูกไว้ครับ ปลูกเรียบร้อย ใส่ดินดำแบบนี้ครับ ออกจากถังก็ปลูกไป นี่ครับ งานแต่ละมื้อของผม ปลูกครับ นี่ตอได้ครับ ตอ ตอหยังวะนี่ พูดนะ
บ้านเขาดิ
มาจากบ้านเฮานะครับ นี่ครับ ปลูกครับ นี่ปลูกแต่น้อย นี่ขึ้นครับนี่ นี่แหละครับ อยู่ดอนอินโฟเรียครับ ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศโคเรียครับ ปลูกเรียบร้อย เหลือต้นใหญ่นี่หาหม่องลงบ่ได้ครับนี่ นี่ช่างเล็กกำลังขุดหลุมครับ
โอ้ย พอละเมื่อยละ
ใช่ละ ปุ๋ย ปุ๋ยเทปุ๋ยพี่น้องนี่ ไอ้ ครับ ปุ๋ย เป็นอันที่ผสมนะครับ นี่ครับ แล้วก็สิเอาต้นไม้ใส่ แล้วก็ดินถมเลยครับ บ่มีตายครับ นี่ครับ การปลูกแล้วก็สิเอาปุ๋ยใส่แล้วก็ต้นไม้ลงเลยครับ ถอดออกจากกระถาง ลงดินถม หดน้ำเลยครับ แล้วครับ ง่ายๆ ครับ ครับ ไปเรื่อยครับ เฮ็ดงานแต่ละมื้อครับ สามสี่ห้าคนนำกันครับ ครับ นี่ต้นกาแฟครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ โจนอินโฟเรียครับ เฮาสื่อ สวัสดีครับ